พี่น้องครับฝนตกครับ นี่คือฝนแรกในรอบปีนะครับทุกคน นะครับบอกแล้วว่าเจอฝนแบบเนี้ยต้องปฏิบัติตัวยังไงนี่คือฝนแรกของปี โชคดีที่เป็นลานปูนครับ โชคดีมากนะที่เป็นลานปูนนะถ้าเป็นขี้ตมครับก็นี่พี่น้องเกือบดีว่าต้องพูดถึงเลยแบบเรื่อง ติดตมติดตีนนี่แบบนั่นเลยนะครับ เห็นบ่นี่แค่แนวว่าปิดกล้องไว้ทางนี่มันกล้องแตกนี่คือจบเลยนี่ ไหลเขา เว้ยแต่ว่ามีความแตกอยู่ นะครับเห็นว่าครับผม เปียกเลยนี่ แต่ก็ต้อง standby นะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเล่นมาตอนไหนนะครับ แต่ว่าสุดตอนนี้คือซุ่มแล้ว อ้าว อ๋อคือฝ้าวปิดพัดลมแถวห้อน บ่มาปิดไม่ยังดอก ไปบ่ได้เปียกไหม ฮ้อนเอ้า นี่เจอฝนมาหลายแล้วรู้สึกชินแล้ว จังซี่ล่ะบางมื้อก็เลยเปียกๆสิล่ะแบบเปียกเลยสุด กลับมาได้ตลอดถ้าสิกอดนี่แหละเราจะเจอฝนอย่างนี้แหละอันนี้คือการเริ่มต้นนะบอกเลย เพราะว่าหลายคนเพราะว่าแอดมินปั๊บไม่เคยเจอฝนเลยนี่ค่ะเลยว่าตายแล้วลม
เป็นไข้นำเดะ
อั่งเปานี่ชินแล้วนะอยู่มาแปดปีเจอทุกรูปแบบแล้ว
เป็นไข้นำเดะนี่
อันนี้จะบอกว่าฝนแรกโชคดีที่มันเป็น โชคดีที่มันเป็นปูนนะครับ โชคดีที่มันเป็นปูนนี่ปกติถ้าเจองานขีดตมอีกครับก็นี่อีกเละไปเบิดเลยยางกับบ่ได้
เศร้าเลยมันบ่เลิกนั่นบ่ดิ
ยัง รอให้ฝนเซาตกก่อน ถ้าฝนเซาตกก็เล่นได้ปกตินะถ้าฝนซาตอนนี้คือห่วงสุขภาพนักแสดงไงกลัวนักแสดงไม่สบาย เก็บของไป
แต่ไม่ได้เก็บของอยู่
มันเปียกเด้อระวังมันเปียกเด้ออุ้ยเสื้อใครสีดำห้อยไว้ตรงนี้เปียกหมดแล้วของมอนอิงไหมนี่ ของใครเสื้อดำเนี่ยใช่ไหมของหนูไหม
ว่าเป็นของหนูเด้
ของไผ่ เปียกแล้วนี่
ตัวที่ไหน เออ
เก็บแล้ว
แม่ แม่เกิดอะไรไม่เชื่อพ่อ
<laughs>
ว่าจะไปเอาไปโลกอะไรเลยแม่ก่อนอยู่แล้ว
สาวหน่อยเปียกฝนแล้ว เนี่ยตรงเองต้องไปซื้อรองเท้าบูท standby ไว้นะ เผื่อบางงานมันเป็นตม เป็นดินซื้อรองเท้าบูทไหมเกิดบูทไหม standby ไว้ แปลว่าเขาได้ยำตมเลย บางหมอกอาจจะไม่ได้เป็นปูนตลอดบางหมอกอาจจะเป็นธงนะเป็นไฮ
ไม่กลัวฝนตกเลย
แม่ไม่เห็น แม่แรงเยอะจะตายไม่เห็นได้ผลเลย นึกว่าจะรอดวันนี้เห็นอ้อมเตี้ยโต๊ะอ้อมซีสเกตอยู่นึกว่าจะสีรอด แม่สักวันมันก็ต้องเจอเนาะแม่เนาะ แต่ดีนะวันนี้เป็นปูนเนาะแม่เนาะ ถ้าเป็น
ขอน้ำหน่อยนะ
ถ้าเป็นลานตมนี่คืออีกอย่างหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ถ้าลานตรงคือจบ
เนาะแม่เนาะ สาวเลยก็ไม่จบเลยนะวันนี้นะ ถ้าไม่ตีกันก็จะมาเจอฝนนะ ฮะ แมนอันนี้ก็คือมันขอนเนาะดิ มันขอนแล้ว มันสิบอกว่าเขาจะเจอแบบนี้อีกโดนเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว เป็นเรื่องปกตินะอันเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่มันเป็นปูน เนี่ยฉันเลยบอกว่าให้บักฟิล์มไปเก็บของอยู่ใต้ห้างเนี่ยมันเรียบร้อยเห็นบ่ ไปดูใต้เวก่อนลูกสาวเขาอยู่ตรงไหนล่ะ วันนี้เต็มฝน เปียกแล้วจะได้กับเปียกแล้ว อะไรเนี่ย
อะไร ว่าหนาเลย
ฉันบอกแล้วว่าให้มาเมียนของเมียนยังไว้
ไม่แต่ว่าเมียนเก็บหมดแล้ว
ก็นั่นล่ะถัดว่าเมียนเปียกเขาก็นี่อีก
แต่บ่ได้กางผ้าไว้ไง
มีปลูกพวกจะลอยน้ำแล้ว
ขอบคุณค่ะมัม
จะลอยน้ำแล้ว
เพลงกูก็ว่าจบอีกแล้วว่าตีกันใส่กับฝนตกใส่
เดี๋ยว ขอเพลงยัง
พอใส่เปลี่ยนชื่อหน่อยนะ
บอกว่าให้อีบีดลอง บอกให้อีบีดลองแล้วก็แล้ว
เอาเพลงอื่นมาใส่หน่อยนะ
นั่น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 ยังยัง ยังพี่น้องว่ามันแกมคอยเหรอเด้อนี่เด้อ
บอมันไม่ได้ยื้อ
ถ้ากูบอกบอกว่าเปลี่ยนของแล้วเปียกเบิดแล้วของมัน กูบอกว่าไปเมียนไปเลย
เมียนไปก้อนมู
ถ้าบ่บอกว่าเมียนเมียนบ่ บ่เมียน
ว่าหลาเมียนตั้งแต่โดนเร็ว
มันมีรถเมียนเราจะโดนแล้ว
แต่ว่าอยู่ในเต็นท์บ่ไปเมียน
แต่ว่าในเต็มว่าท่านในเมียน
นั่นล่ะ
ได้ยินบอกได้ไหม
บ่ข้านข้างเมียน
ใจ
ได้เลยกับซับเกา
ผมจะไปล่ำถวายฝน ฮะ
หนีเถอะกูอยากมันท่วม
พี่น้องว่าอย่าอีบีดมาเต้นชุดในหลักฝนมันเล่นตก เออว่ะ
กึ่งหนึ่งอัน
เป็นไรอ่ะ
อ่ะเต้นไหมเต้นไหมเต้นไหมเร็ว
ไปเทมาดูไปเทมา บีดบีดไปเทมาหน่อยบีด เทอันเนี้ยเทน้ำน่ะเทน้ำออกจากตรงนั้นอ่ะ
น้ำมันโหงแล้วน่ะ
น้ำมันโจงมันเจิ่งนองแล้วมันรู้สึก นอนตอนนี้เมียกหมดแล้วเดี๋ยวไปดูน้องแบมกับชูใจหน่อยเซ
เออไป
ดูแบมกับชูใจหน่อย บอกแล้วเป็นไงฝนแรกกูอยากรู้ความรู้สึก อุ้ยถือว่าเบามากเลยนะบอกเลย แม่เปลี่ยนเพลงแล้วนะสาวเลยไม่ร้องแล้วไม่ตีกันแต่ก็ฝนตกใส่ไม่ร้องไม่จบสักที
จะบอกฮาร์ดบีทมาเคลียร์ของเลยตอนนี้
เป็นยังไงฉันบอกแล้วฝนใหม่มันเป็นยังไงล่ะ เนี่ยแหละพอลูกคอกเจอฝนแล้วเป็นยังไง
งานแหลกว่าตั้งแต่อยู่มา
อุ้ยอันนี้เบามากลูกอันนี้ถือว่าเบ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 า
อันนี้แบบจิ๊บจิ๊บ
แบบต้อนรับน้องใหม่เบาเบา
อันนี้แบบจิ๊บจิ๊บนะ
อันนี้คือเบาแล้วใช่ไหม
เบามาก
ใช่เดี๋ยวธรรมดาซอฟต์ๆน่ารัก
กูสิบอก บางมือบางมือพ่อขี้ตม กูสิบอกเลยสูสื่อบูดไปเลยกูว่า
ว่ามันบ่ไหลโจกมาแต่เดียวมัน
บอตะกี้โมไอก็บอไอเป่าก็คู่เอเนี่ยซื้อบูธไปเลยเด้
ไม่ตัวนี้บูดก็ยังอยู่จ้ะ
ซื้อบูธไปติดล่างไป
ใช่หลังจากนี้จะเจออย่างเงี้ยตลอด นะ
แต่มันเข้าหนาฝนแล้วฝันมา
ฝัน
มันว่าเห็นแห้ง
มันได้เรียกบอ
บัว หนูกำลังสิเขาขอพระอินทร์
เรียบร้อยบ่ไอเอ้ย
เราเขาจะได้เรียนอีกบ่
ฮะ
มันมาไปตั้งตัวมามามาแต่แบบว่าตั้งตัวหรอก
ถ้า ถ้าฝนหยุดก็เล่น เล่นจนถึงสว่างนั่นแหละ
เหมือนเดิม
ลูกสาวน้อยสาวน้อยไม่มียกนะ
ไม่มียกเลิก
ถ้าฝนตกอย่างนี้คือเล่นได้นะนี่ถ้าดนตรีเล่นคือเล่นได้
ถ้าเล่นตอนนี้หนูละเด้อผู้หนึงสิได้เริ่มต้นใหม่หนูเพราะว่าหนูเมียนเบิดละ
ใช่ บอปกติจะปกติจะเล่นจะเล่นต่อกันนะ แต่ว่าหลังจากนี้ไม่รู้จะยังไงนะ
เพราะว่ารอครูไหลซื้อบอกว่าไม่ต้องลืมขึ้นเต้ยลาแล้วนะมาสบาย
อย่าไปเหยียบขาเพิ่น
บอกไปเคลียร์เนี่ยฮาร์ดบีทที่ฮาร์ดบีทใส่เสื้อคอกระเช้าอยู่ใต้เวทีตอนเนี้ย มาเคลียร์ของให้น้องๆหน่อย
เก็บไปเบิดคนกับของกับของเปิดไป
ฮาร์ดบีท มาเคลียร์ของให้น้องๆเร็ว โอ้ยไม่ได้เก็บของไว้ ไม่ได้เอาลังใจไปเอาถาด
ฝนตกแห้งครับพี่น้อง
ไปเวทีฮาร์ดบีทไปเบิ่งของอ้ายเนี่ยมึงเก็บของให้ของท่าน
เก็บเก็บพันอยู่บ่ หลานหนูบ่เปียกหนูเลย
บอก ดีแต่ว่าอ้ายเก็บสุดใส่ลังไว้หมดทุกอัน
หนู เก็บของใส่ลังเลยค่ะ
อีหลี
บอกเลยนะเลยแค่นี้ เก็บไว้เลย
เบื้องต้นเราว่าน่าจะแล้วง่าย
เก็บ เก็บไว้เหมือนตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรเก็บไว้แบบเรียบร้อย เก็บเลยลูกเก็บเลยนะจ๊ะ เอาเฉพาะไว้ชุดที่ใส่ เก็บไว้เลยเรียบร้อยเลย
มันเริ่มมากเลย
ไปเก็บของซอยแม่ไปที่เต้นไป
แม่เต้นดิ
แม่น
เนี่ย คือสตอปคลิปมึงเอาไหม
ไปไปเก็บของ ไปเก็บของใส่ลังให้เรียบร้อยเบิดไปเร็วๆจ้า ฉากนอนฉากสาวเลย สาวเลยที่ไม่ได้เลย
ตลอดมาเต้นที่เป่าปุ๊บตุ๊บ
บอกไม่ให้ปอเปลี่ยนเพลงไหมกูเนี่ยกูสิแก้เพลงใหม่ดอกไว้ใจกูเนี่ยกูร้องได้เบิดละเพลงนั่นน่ะเสียงสูงกูบ่ได้ซื่อๆเนาะนะกูร้องได้เบิด
มาตีกันกับฝนตก
เอิ้นหมอหนึ่งหมอเอ้ยกูก็ร้องได้
เออ
เออ
แต่ก็ลองว่าเป็นหมัน
คำชะโนดเกาะสวรรค์
แต่เพียงหัวหน้าไปเลิกว่าเป็นหมัน กล้วยอั่งเปาเป็นหมันนั่น
โอ้ยอย่าบาด ไอ้ร้องเพลงนี่นะหนึ่งเขาไอ้อ้ายแน่
เดี๋ยวเพื่อนสาวกูมาไปหากูเลยมื้อนี้ ไปแล้ว
เอาพี่น้องคลิปนี้ไปเท่านี้ครับสิรุ่นว่าสิเล่นต่อบอ